สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในประเด็นหนังสือเรื่องจากจักรพรรดิสู่สามัญชนนั่นเอง แปลโดยยุพเรศวินัยธร อันนี้ตาพระราชวังส่วนตัวของคนนี้ครับ จะขยายให้ดู นี่ครับอย่างนี้เลย เขียนโดยยุพเรศวินัยธร วันนี้ผมจะให้มาดูภาพนะครับ ตอนนี้เป็น ตอนที่หนึ่ง นี่ อันนี้เป็นที่ปรึกษาวิชาการ นะพี่โอเคไม่ต้องดูหรอก <laughs> นะต่อได้เลย อันนี้คือก่อนที่กูยีแต่ง เมื่อคนใน แบบนี้ครับ เมื่อคนในโลกรู้จักความสวยว่าสวย ความน่าเกลียดก็อุบัติขึ้น เมื่อคนในโลกรู้ว่าความดีว่าดี ความชั่วก็อุบัติขึ้น มีกับไม่มีเกิดขึ้นด้วยความรับ รู้ โอเคแม่แป๊บนึง แม่ผมครับ ยากกับง่ายเกิดขึ้นด้วยความรู้สึก ยาวกับสั้นเกิดจากการเปรียบเทียบ สูงกับต่ำเกิดจากการเทียบเคียง โหมีข้อคิดนะครับเนี่ย มา จะไปดูหน้ากันเลย นี่ นี่คือซูสีไทเฮา ใครรู้จักก็ไปดูกันนะครับ อันนี้พยากาอี้หวนองค์ชัยชุนองค์ที่หนึ่ง พระบิดาคนนี้ครับใจเฟิงองค์ชัยชุนองค์ที่สอง อันนี้ แม่เลี้ยงปุยนะครับ พระราชชนีหลงยือ อันนี้ครอบครัวของปุยมี แม่แม่คนที่สองย่าแล้วก็ เออพ่อปุยนะครับ อันนี้แม่นมของปุยนี่ อันนี้ปุยนะครับ <laughs> ตอนเด็กๆอายุสองขวบ อันนี้ตอนปุยตอนอายุเท่าไหร่เนี่ย ปุยตอนอายุสัก เจ็ดขวบได้หรือว่าสามขวบเนี่ยเลย นี่พระราชนีหลงอยู่เอง นี่ครับลายมือหยวนซื้อขาย อันนี้ เออรูปปุยตอนโต อันนี้จางซุน อันนี้ วันจง นางราชินีนะครับ อันนี้ขบวนแห่กำลังไปจะไปรับ นี่เออเป็นพระอาจารย์สองคนของปุยกับอาจารย์อีกสองคนนะครับ เป็นปุยตอนที่อยู่ที่เทียนเซินเทียน โอเคแม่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 โอเคครับ ก็พอกันแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ